สวัสดีครับสมิธครับแนะนำเน็ตบุ๊กนะครับเน็ตบุ๊ก HP mini นะครับ ตัวนี้ฝาด้านบนเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในนะครับ ภายในตัวนี้เรียบร้อยเลยนะครับผม หน้าจอก็ยังสวยครับ แป้นก็ยังสวยนะครับ ตัวนี้เป็น HP mini 5103 นะครับ CPU เป็น Atom N455 Hard Disk 160 กิกครับ RAM 2 กิกครับ ผมลง Windows 7 พร้อมระบบปฏิบัติการและโปรแกรมทั่วไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ดีนะครับ เดี๋ยวเรา แล้วก็กล้องหน้ายังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอินเทอร์เน็ตนะครับ อินเทอร์เน็ตยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับลำโพงเสียงดังฟังชัด ปุ่มกดกดได้ทุกปุ่ม สภาพใหม่เอี่ยมเลยนะครับท่าน ตัวนี้ พร้อมใช้ครับผม แนะนำว่าจัดไปเลยครับผมราคาก็ขายเป็นพิเศษแล้วนะครับ วันนี้แนะนำสินค้าเพียงเท่านี้อ้อจุดด้อยตัวนี้ก็คือแบตมันไม่เก็บไฟนะครับ ท่านก็สามารถใช้อะแดปเตอร์ตลอดการใช้งานนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ